ประเทศญี่ปุ่น ผู้นำด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยี วัฒนธรรมประเทศหนึ่ง ซึ่งมีอิทธิพลต่อผู้คนมากมายทั่วโลก รวมถึงคนไทยที่สนใจศึกษาและติดตามความทันสมัย ความก้าวหน้าต่างๆของประเทศญี่ปุ่น รวมถึงมนต์เสน่ห์แห่งศิลปะวัฒนธรรมที่มีมาสืบเนื่องอย่างยาวนาน ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างดี และไทยยังเป็นฐานการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมที่สำคัญในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย ทำให้มีเยาวชนหลายคนมีความสนใจที่จะศึกษาภาษาญี่ปุ่น ทั้งจากความต้องการที่จะเข้าใจคนญี่ปุ่น รวมถึงเป็นการวางแนวทางสำหรับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคต
昨日のお話をしたらね、昨日は。
วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆกับน้องๆที่ร่วมโครงการยุวทูตไทยญี่ปุ่นมาฝากครับ ซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมโครงการก็จะเป็นน้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศที่มีอายุตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป เดินทางไปศึกษาภาษาญี่ปุ่น และเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราด้วย โดยกิจกรรมดังกล่าวจะเริ่มขึ้นในช่วงประมาณเดือนมีนาคม ณ จังหวัดฮอกไกโด ซึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศญี่ปุ่น โดยในช่วงที่เราเดินทางไปนั้น สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นอยู่ แต่เป็นช่วงที่หิมะกำลังเริ่มจะละลาย ซึ่งไม่ส่งผลกระทบกับสุขภาพของน้องๆแต่อย่างใด ในช่วงแรก หลายๆคนต้องมีการปรับตัวให้คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่นี่ ตั้งแต่การปรับเวลาที่เร็วกว่าประเทศไทยถึง 2 ชั่วโมง สภาพอากาศที่แห้งและเย็น โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่อุณหภูมิติดลบ อาหารการกินที่มีรสชาติที่แตกต่าง รวมถึงธรรมเนียมและวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น ที่มีระเบียบและมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนในชุมชนอีกด้วย บรรยากาศวันแรกที่เราไปถึงสนามบินนานาชาติชิโตเซะ เมืองซัปโปโร จังหวัดฮอกไกโดนั้น น้องๆ ต่างตื่นเต้นกับสภาพที่หนาวเย็น และมีหิมะตกประปรายตลอดระยะทางไปยังหอพัก ที่อยู่เมืองอาซาฮิกาวะ ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกราว 180 กิโลเมตร โดยระหว่างทางเราได้แวะซื้อของที่ร้าน100 เยน ซึ่งมีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อในราคาเดียวคือ 105 เยน หรือประมาณ 30 กว่าบาทเท่านั้น หลังจากนั้นเราจึงเดินทางเข้าที่พัก โดยที่พักแห่งนี้มีการแยกหอพักหญิงและหอพักชายออกจากกัน โดยแต่ละหอมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งฮีตเตอร์ให้ความอบอุ่น เครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญ ทีวีและอินเทอร์เน็ต ซึ่งน้องๆเยาวชนสามารถติดต่อกับครอบครัวและเพื่อนๆที่ประเทศไทยได้ตลอดเวลา สำหรับหลักสูตรที่น้องๆยุวทูตไทยญี่ปุ่นไปศึกษานั้น ทางสถาบันได้มีการจัดเตรียมหลักสูตรให้มีความเหมาะสมกับระดับผู้เริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่น โดยเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน การเรียนพยัญชนะ การออกเสียง การสะกดคำ รวมถึงคำศัพท์และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ในวันแรก คณะยุวทูตต่างแยกย้ายกันเข้าที่พัก ซึ่งทางเทศบาลเมืองฮิกาชิกาวะได้จัดเตรียมหอพักนักศึกษาไว้จำนวน2หอด้วยกัน คือหอหญิงและหอชาย โดยหลังจากที่เราได้เริ่มพักผ่อนอิริยาบถแล้ว ทางผู้ดูแลหอ หรือที่เรียกกันในภาษาญี่ปุ่นว่าคันโจซัง ก็ได้มาอธิบายถึงกฎระเบียบของหอพัก การใช้ห้องน้ำ ห้องอาหาร การปิดประตูของหอพักในช่วงเวลา4 ทุ่ม รวมถึงมารยาทและธรรมเนียมปฏิบัติเมื่ออยู่รวมกันของคนญี่ปุ่น หลังจากนั้น นายกเทศมนตรีเมืองฮิกาชิกาวะได้เดินทางมาต้อนรับคณะยุวทูตไทยที่โรงเรียน พร้อมนี้ทางท่านนายกยังได้ให้โอกาสเราเข้าสัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการนี้อีกด้วย กิจกรรมของน้องๆคณะยุวทูตไทยญี่ปุ่น นอกเหนือจากการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นเวลา2 เดือนแล้ว ยังมีหน้าที่เผยแพร่และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของไทยกับญี่ปุ่นด้วย โดยทางคณะยุวทูตไทยได้จัดเตรียมการแสดงชุดต่างๆ ทั้งการรำไทย การฟ้อน การแสดงดีเกฮูลู ไปจนถึงการแต่งกายของชาวไทยในยุคสมัยต่างๆ และทางญี่ปุ่นเอง ก็ได้มีการแสดงความสามารถและการแสดงศิลปะการเล่นเครื่องดนตรีสากล และเครื่องดนตรีญี่ปุ่น รวมถึงการแสดงการร่ายรำให้กับยุวทูตไทยได้ชมกันอีกด้วย นอกจากนี้ คณะยุวทูตยังได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับชาวเมืองฮิกาชิกาวะเนื่องในโอกาสต่างๆ ซึ่งนอกเหนือจากน้องๆจะได้เรียนรู้ภาษา ขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นแล้ว ยังได้รับประสบการณ์ที่ดีระหว่างการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลาถึง2 เดือนอีกด้วย